คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำแต่กลับผลาญเงินที่ได้มาจนหมด บางคนเก็บเงินเก่ง แต่กลับไม่เก่งเรื่องการหาเงินหรือการลงทุน บางคนมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย แต่กลับมองไม่เห็นหรือมัวแต่รีรอ ผัดวันประกันพรุ่งรอโอกาสใหม่ๆ โอกาสก็เลยผ่านไปอย่างน่าเสียดาย ผลสุดท้ายคนเหล่านั้นจนเหมือนกันหมด หรืออย่างดีก็แค่อยู่ได้แบบพอมีพอกินเท่านั้น ทีฮาร์ฟเอเคอร์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มองว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดที่เป็นตัวลิขิตความสำเร็จทางการเงินก็คือ วิธีคิดของเรานั่นเอง ถ้าเรามีวิธีคิดแบบผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ไม่ว่าเราจะมีองค์ประกอบในด้านอื่นๆพร้อมแค่ไหน ก็ยากที่เราจะรวยขึ้นได้ ทีฮาร์ฟเชื่อว่า วิธีเดียวที่จะช่วยให้เรารวยขึ้นได้อย่างรวดเร็วและถาวรก็คือ เราจะต้องทำความเข้าใจวิธีคิดและทัศนคติของตัวเองที่มีต่อเงิน และวิเคราะห์ว่าวิธีคิดของเราเป็นอุปสรรคต่อความร่ำรวยหรือไม่ ถ้าใช่เราต้องปรับเปลี่ยนให้ทันท่วงที และนี่เป็นคำนำผู้แปลและเรียบเรียงจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านจากคุณทีฮาร์ฟเอเคอร์เป็นหนังสือที่ขายดีมากๆทั่วโลก และเป็นหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ที่พี่จะหยิบมาอ่านเสมอ เวลาที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันกำลังเดินผิดทางหรือเปล่า ฉันมีวิธีคิด วิธีการเกี่ยวกับการหาเงินเก็บเงินที่ไม่ตรงกับสมองเงินล้านหรือเปล่า ก็จะนำกลับมาอ่านเรื่อยๆค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะ จะบอกวิธีคิดเกี่ยวกับการหาเงินเก็บเงิน และใช้เงินอย่างไร ตามวิถีชีวิตแบบคนรวยนะคะ วันนี้ค่ะ เรื่องการหาเงินหรือเรื่องการงานเนี่ยสำหรับคนที่มีสมองเงินล้าน พี่จะพูดถึงบ่อยๆ แต่วันนี้จะขอพูดถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเงินค่ะว่า คนที่มีสมองเงินล้าน เขามองเกี่ยวกับเงินแบบไหน เขามีวิธีคิดการเก็บเงินการใช้เงินอย่างไร จากหนังสือเล่มนี้ค่ะ ถอดรหัสลับสมองเงินล้านจากคุณทีฮาร์ฟเอเคอร์ค่ะ หนังสือเล่มนี้จะย้ำเสมอถึงหลักการแห่งความมั่งคั่ง ที่คนมีสมองเงินล้านใช้ ความคิดนำไปสู่ความรู้สึก ความรู้สึกนำไปสู่การกระทำ และการกระทำจะนำไปสู่ผลลัพธ์นั่นเองค่ะ จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเริ่มต้นที่ความคิดและความรู้สึก และต่อมาที่การกระทำเสมอนะคะ วิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ คนที่มีสมองเงินล้านหรือคนรวย สนใจมูลค่าทรัพย์สิน ส่วนคนจนสนใจแต่รายได้จากการทำงาน นี่คือวิธีคิดง่ายๆว่า คนที่เขาร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีหรือมีสมองเงินล้าน สิ่งที่เขาคิดสะสมคือคำว่าสินทรัพย์ ไม่ใช่รายได้ สินทรัพย์กับรายได้ต่างกันยังไง เพราะว่าสินทรัพย์สามารถที่จะเก็บแล้วเนี่ยเพิ่มมูลค่าได้ มูลค่าสินทรัพย์จะมีค่าเพิ่มขึ้น แต่รายได้มันอาจจะเป็นแค่ปัจจุบันเท่านั้น หนังสือเล่มนี้บอกว่าเครื่องวัดความมั่งคั่งที่แท้จริงคือมูลค่าของทรัพย์สิน ไม่ใช่รายได้จากการทำงาน มูลค่าของทรัพย์สินคือมูลค่ารวมของทุกสิ่งที่คุณครอบครอง ซึ่งสามารถประเมินได้จากการรวมมูลค่าของทุกอย่างที่คุณเป็นเจ้าของ รวมถึงเงินสดด้วย เช่นการลงทุน หุ้น พันธบัตร อสังหาริมทรัพย์ มูลค่าของธุรกิจของคุณในปัจจุบัน มูลค่าที่พักอาศัยซึ่งคุณเป็นเจ้าของ จากนั้นค่อยลบด้วยหนี้สิน ก็จะเหลือเป็นมูลค่าทรัพย์สินที่คุณมีค่ะ ความเข้าใจแตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุดระหว่างรายได้จากการทำงานและมูลค่าทรัพย์สิน เป็นสิ่งที่สำคัญที่คุณจำเป็นต้องมีค่ะ คุณทีฮาร์ฟบอกว่ารายได้มีอยู่2แบบนะคะ คือรายได้จากการทำงานและรายได้ที่งอกเงยค่ะ รายได้จากการทำงานคือเงินที่ได้จากการลงแรงทำงาน ซึ่งรวมถึงเงินค่าจ้างจากการทำงานวันต่อวัน หรือสำหรับผู้ที่มีกิจการส่วนตัว รายได้ส่วนนี้ก็คือกำไรหรือรายได้จากการทำธุรกิจจากการทำงานนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณต้องใช้เวลาและใช้แรงงานเพื่อแลกให้เป็นรายได้มานะคะ ส่วนรายได้งอกเงย คือเงินที่คุณหามาได้โดยไม่ต้องลงแรงทำงาน ซึ่งในความเป็นจริงสมมุติว่าคุณทำงานประจำนะคะ แล้วก็มีรายได้เป็นรายได้ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเอารายได้ไปเป็นเงินออม และเอาเงินออมที่อาจจะออมได้เดือนละไม่กี่พันบาท ได้ก้อนหนึ่งแล้วเนี่ย คุณไปซื้อสินทรัพย์ หรือคุณไปซื้อหุ้น ก็จะได้มาเป็นรายได้ที่งอกเงยค่ะ หรือทรัพย์สินของคุณ หรือสินทรัพย์ของคุณนั่นเองค่ะ วันนี้ถ้าคุณทำงานประจำไปเรื่อยๆ แล้วมีรายได้จากการทำงานประจำ คือรายได้ที่เป็นเงินได้แลกกับเวลาและตัวคุณเองไปนะคะ แต่คุณไม่ใช้เงินเก็บเลย คุณไม่มีเงินเก็บเลย คุณไม่มีการสะสมเลย คุณก็ไม่สามารถมีทรัพย์สินหรือสินทรัพย์ได้ค่ะ รายได้งอกเงยของคุณก็ไม่เกิด เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะเป็นสมอง เป็นคนที่มีสมองเงินล้าน เป็นมหาเศรษฐี เป็นคนร่ำรวย คุณต้องเริ่มจากคุณมีเงินออม และเอาเงินออมนั้นมาลงทุนหรือมาสร้างสินทรัพย์สำหรับตัวคุณค่ะ และที่สำคัญค่ะ คุณจะมีสมองเงินล้านเมื่อคุณเริ่มต้น ที่จะโฟกัสที่ทรัพย์สินของตัวคุณค่ะ ไม่ว่ามันจะเริ่มจากที่ไหน แต่ถ้าคุณเริ่มต้นโฟกัสที่ทรัพย์สิน คุณก็จะทำให้ทรัพย์สินนั้นขยายใหญ่ขึ้นได้ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นะคะ หลักการเกี่ยวกับเงินข้อถัดไปค่ะ คนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงิน คนจนเก่งเรื่องการบริหารเงินแบบผิดๆ มาดูกันค่ะว่าทำไมถึงบอกว่าคนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงิน คนจนเก่งเรื่องการบริหารเงินแบบผิดๆ คนรวยไม่ได้ฉลาดไปกว่าคนจนนะคะ พวกเขาเพียงแต่มีนิสัย จำคำว่านิสัยไว้นะคะ หลักการเกี่ยวกับการเงินข้อถัดไปค่ะ คนรวยเก่งเรื่องการบริหารเงิน คนจนเก่งเรื่องการบริหารเงินแบบผิดๆ บริหารเหมือนกันแต่บริหารแบบผิดๆ บริหารเหมือนกันบริหารแล้วร่ำรวยขึ้น ทำไมคนจนถึงบริหารเงินแบบผิดๆ และทำไมคนรวยถึงบริหารจัดการเงินได้ดี คนรวยไม่ได้ฉลาดไปกว่าคนจนนะคะ เพียงแต่เขามีนิสัย นิสัยนี่แหละสำคัญค่ะ ในด้านการเงินที่แตกต่าง และเอื้อต่อการสร้างความมั่งคั่งมากกว่า คิดดูง่ายๆค่ะ ถ้าคุณเป็นคนจนหรือคนที่มีรายได้ประจำหรือคนทำงานประจำที่พอต้นเดือนจรดปลายเดือนเงินก็หมดพอดี สิ่งที่คุณคิดก็คือ ถ้าคุณบริหารจัดการเงินตั้งแต่ต้น คุณจะรู้สึกว่าโดนจำกัดอิสรภาพเป็นหรือเปล่าคะ อยากจะซื้อนั่น อยากจะซื้อกระเป๋าใบใหม่ อยากจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ เอ๊ะ ถ้าฉันบริหารจัดการเงินตั้งแต่ต้นเดือนมันหมดแล้ว ฉันซื้อไม่ได้ เหมือนกับการจำกัดอิสรภาพของคุณ ข้อที่2 แนวคิดของคนจนชอบคิดว่า ฉันมีเงินไม่มากพอ ไม่จำเป็นต้องบริหารจัดการ เพราะแค่ฉันบริหารให้ใช้ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30 ก็เกือบจะแย่แล้ว ก็เกือบจะไม่ไหวแล้ว ฉันยังต้องบริหารจัดการอีก ฉันยังต้องแบ่งเงินออมอีก ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน อย่าลืมวิธีคิดว่า ถ้าฉันมีเงินมาก ฉันจึงเริ่มบริหารเงิน อันเนี้ยเป็นคนจนชอบพูดนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ คนรวยจะบอกว่าเมื่อฉันเริ่มบริหารเงิน ฉันถึงจะมีเงินมากพอค่ะ ฉันจะเริ่มบริหารเงินทันทีที่เงินมากพอ นี่คือคนจนพูด ก็เหมือนบอกกับจะบอกว่า ฉันจะออกกำลังกายทันทีและควบคุมอาหาร ทันทีที่น้ำหนักฉันลดได้ ก็คือน้ำหนักลดก่อนแล้วค่อยบริหารจัดการเรื่องการดูแลรูปร่าง ซึ่งมันเป็นวิธีคิดที่ผิดนะคะ หนังสือบอกอีกว่า ถ้าคุณยังไม่สามารถแสดงให้เห็นว่าคุณจัดการกับสิ่งที่มีอยู่ในมือได้ คุณก็จะไม่ได้รับอะไรเพิ่มเลย การบริหารเงินจนกลายเป็นนิสัยต่างหากที่ต้องการ ไม่ได้หมายความถึงจำนวนเงินที่มากเท่าไหร่ในการบริหารนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณทำงานประจำแล้วลองเริ่มต้นจัดสัดส่วนในการบริหารเงินแบบง่ายๆ สมมุติว่าเริ่มแบบง่ายๆนะคะ แบบ 50 30 20 50 คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ 30 คืออาจจะเป็นขวัญและกำลังใจหรือเป็นรางวัลสำหรับซื้อของของคุณเป็นของส่วนตัว และ 20 คือเงินเก็บ แต่สัดส่วน 50 30 20 คุณก็จะสามารถปรับได้ ขอแต่ให้คุณคิดว่าฉันจะเริ่มบริหารจัดการเงินค่ะ เริ่มต้นใหม่ๆที่คุณยังมีภาระหนี้สินเยอะ คุณอาจจะเก็บแค่ 10% ก็ได้ค่ะ แต่พอมันกลายเป็นนิสัย คุณค่อยขยับจำนวนเพิ่มขึ้น และนั่นคือ 2 ข้อคิดหลักๆ จากหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ พี่มองว่ามันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นที่ไม่ได้ยากเลยค่ะ ง่ายๆ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมีสมองเงินล้าน มีหัวใจของการเป็นเศรษฐี ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะบริหารจัดการเงินจนกลายเป็นนิสัย และสามารถเอาเงินที่คุณบริหารจัดการจากการออม แม้ว่าคุณทำงานประจำมาลงทุนให้มันเป็นสินทรัพย์ หรือทรัพย์สินของคุณได้ค่ะ เริ่มต้นวันนี้นะคะ สร้างนิสัยเกี่ยวกับการเงินของคุณตั้งแต่วันนี้ เพื่อที่จะมีหัวใจเศรษฐีและมีสมองเงินล้านค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ Success Podcast จากพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ